นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะโอเค
วันนี้มาบอกวิธีการแชร์โลเคชันใน LINE ให้เพื่อนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่แชทได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เลือกแชทเพื่อนที่เราต้องการส่งโลค่ะ แล้วกดบวกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดที่คำว่าตำแหน่งที่ตั้งค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็จะเข้าสู่หน้านี้นะ อันนี้เนี่ยเขาจะปักหมุดที่ที่เราอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะ ให้กดลูกกลมๆนะคะ ทุกคนนะ ก็จะเป็นการย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือใครจะกดค้นหานะคะ พิมพ์เป็นชื่อสถานที่เลยก็ได้นะคะ ทุกคนอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าพลอยเห็นว่าโอเคหมุดตรงนี้ตรงแล้วนะคะ เพื่อนๆนะ ก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าแชร์ด้านบนได้เลยนะคะ ทุกคนพอเรานะคะกดที่คำว่าแชร์ด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะคะโลเคชันก็จะถูกส่งให้เพื่อนค่ะ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็จะสามารถเปิดโลตัวนี้ดูได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนนะคะ เวลาไปเที่ยวไหนก็ส่งให้กันได้สะดวกมากเลยค่ะ
ไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย